Hi ก็วันนี้โรสมีเรื่องที่จะมาบอกกับผู้ติดตามแล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ก็เรื่องแรกวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ว่า ทำไม ตัวโรสถึงเปลี่ยน และทำไมถึงเปลี่ยนโลและเปลี่ยนเซิร์ฟบ่อยจัง เรื่องนี้อาจจะมีคนที่ติดตามโรสมานานอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมโรสถึงต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดนี้ แต่ความจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากมากหรอกค่ะ มันเป็นเพราะว่า หนึ่งเลยโรสเข้ากับ คนอื่นเขาไม่ค่อยจะได้ เพราะว่า เป็นนิสัยของตัวโรสเองก็คือ แต่ก่อนโรสก็ไม่ใช่คนอย่างนี้หรอกค่ะ มันเพิ่งจะ มาเป็นตอนช่วงที่ เข้า อะไรนะ เข้าช่วงประมาณ ตอนที่ โรสอยู่สกายบูไม่ก็ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อว่า My Friend แล้วล่ะค่ะ ก็ ถามว่าตอนที่โรสอยู่สกายบูมันดีไหม มันไม่ได้ดีค่ะ มันไม่ได้ดีขนาดนั้น ตอนนั้นคือโรสแทบจะไม่ได้เล่นโลเลยด้วยซ้ำโรสแทบจะ ปวดหัวกับตัวของแอดมินค่ะ อะไรอย่างนี้ ก็ ด้วยความที่ว่าตัวของแอดมินทางสกายบูหรือ My Friend เป็น คนที่ค่อนข้างจะเป็นเด็ก เรียกว่าค่อนข้างก็ได้งั้นได้อะ ค่อนข้างจะเป็นเด็กเพราะว่าการกระทำของเขาแต่ละอย่างมันดูเด็กไปหมดเลย ก็อย่างเช่น ตอนที่โรสเล่นโลอะไรอย่างนี้ เขามักจะมาใช้กฎแปลกๆ กับพวกโรสทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาเลย และ วันนั้นเป็นวันที่โรสสมัครเข้าสกายบูวันแรกเข้าสกายบูวันแรกแล้วโรสก็ออกวันนั้นเลย มัน อาจจะมีคนมาถามว่ามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่โรส ใช่ มันแย่ขนาดนั้นเลยค่ะ มันแย่จนกระทั่งที่ว่าแบบ โรสทนไม่ไหวแล้ว ก็ ออกมาจากสกายบูเลย แต่ถามว่าโรสมาอยู่กาคุเซนได้ยังไง ก็ช่วงแรกๆก็เหมือนที่โรสบอกไปอะค่ะ โรสอยู่สกายบูแล้วทีนี้ มันมีคนคนหนึ่ง ตอนนี้ก็เขาหายสาบสูญไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เขาชวนโรสมาที่กาคุเซนเพื่อจะได้แบบ มาได้เล่นโลจริงๆ เพราะว่าโรสเคยคุยกับเขาแล้วก็บอกเขาไปว่า โรสอะอยากเล่นโลจริงๆ โรสไม่ได้แบบอยากมาเล่นแบบ พวกกฎแปลกๆ หรือว่าแบบมาระเบิดเมืองหรือระเบิดโรงเรียนเล่นอะไรอย่างนี้ โรสบอกเขาแบบชัดเจนมากว่า โรสอยากจะเล่นโลจริงๆ โรสไม่ได้อยากจะมาเล่นอะไรแบบนี้ เขาก็ เหมือนเขาจำคำที่โรสเคยบอกพวกเขาได้ เขาก็เลย ชวนโรสมาที่กาคุเซน กาคุเซนถามว่า ในช่วงตอนนั้นอะมันดีไหม มันดีทุกอย่างเลยค่ะ คือโรสได้เล่นโรในแบบที่โรสอยากเล่นและ ได้มีเพื่อน ได้มีครอบครัวในเกม ได้มีทุกอย่างที่ตัวเองไม่เคยมีอะไรเงี้ย มีทั้งเพื่อน มีทั้ง เรียกว่าแฟนได้ไหม มันน่าจะเรียกได้แหละ มีทั้งเพื่อน มีทั้งแฟน มีทั้งครอบครัว แล้วก็มีทั้งคนที่รัก แล้วก็มีคนเอ็นดูอะไรอย่างนี้ ถามว่าตอนนั้นนิสัยโรสออกหรือยัง ใช่ มันออกตั้งแต่อยู่สกายบลูแล้วล่ะค่ะ ก็นิสัยโรสก็จะเป็นประมาณที่ว่าเป็นคนปากร้ายมาก ไม่สนว่าแบบใครโดนฝีปากโรสไปแล้วจะรู้สึกยังไงโรส ไม่เคยแคร์ตอนนั้นคือโรสไม่แคร์อะไรเลย โรสแค่สนแค่ว่าแบบคนนั้นมันจะเจ็บไหมหรือมันจะเป็นยังไง แต่ว่าโรสไม่ได้แคร์ว่าแบบเขาจะร้องไห้หรือเปล่า สนแค่ว่าเมื่อไหร่มันจะเจ็บแค่นั้นเลย แล้ว ตอนนั้นโรสก็ทำการ เอาคนออกจาก กาคุเซนไปหนึ่งคนตอนซีซั่น1ทั้งที่ โรสก็รู้แก่ใจแล้วนะว่ามันไม่ใช่หน้าที่โรสและโรสก็ไม่ได้มีหน้าที่ เอาคนออกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าโรสก็ยังคะยั้นคะยอให้เขาเอาออกได้อะคิดดูตอนนั้นคือแบบ โคตรพยายามโคตรพยายามอะ พยายามเพื่อที่ว่าจะให้เอาคนที่เกลียดออกได้ และตอนนั้น มันเป็นช่วงที่โรสกดดันคน คนคนหนึ่งก็คือคนที่พาโรสเข้ามาในกาคุเซนนั่นแหละค่ะ คือโรสกดดันเขาแบบพยายามซักถามพยายามกดดันว่าแบบ ทำไมถึงแบบทำอย่างนี้ทำไมไม่ปรึกษาทำไมแบบ ถึงคิดเองเออเองเคยบอกกันแล้วนี่อะไรอย่างนี้แล้วเขาแบบเหมือนเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยหนีออกจากกาคุเซนไปเลย แล้วพอจากนั้นโรสก็เริ่มทำตัวร้ายเข้าไปใหญ่เลย ด้วยการที่ว่าพอซีซั่น2มามันเริ่มมีปัญหาที่ว่าทางโรงเรียนไมเฟนหรือโรงเรียนสกายบลูตอนนี้มันเรียกโรงเรียนไม่ได้แล้วค่ะมันจบซีซั่น1ไปแล้ว ทางสกายบลูอ่ะเขาก็ทำเหมือนแบบประมาณว่าแบบพยายามเอา คนของกาคุเซนอ่ะกลับไปอยู่ของเขา ทั้งที่แบบคนในกาคุเซนที่เคยอยู่สกายบลูกับโรสอ่ะ เขาสมัครใจ ที่จะมาอยู่กาคุเซนด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้เหมือนมันมี น้องผู้หญิงคนนึงเหมือน เขาโดนบังคับให้กลับไปสกายบลูแล้วทีนี้เขาก็โดนเตะออกมาด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างโรสก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่า โรสอยากรู้ว่า ถ้าเขาอยากจะกลับไปจริงๆทำไมเขาต้องอ้างว่าแบบเขาโดนล้างสมองทั้งๆที่ การคุยของพวกเรามันก็เป็น นอก role มันไม่ใช่ใน role ถ้าเป็นใน role แบบพูดว่าแบบสาเหตุที่ไปอะเพราะว่าโดนล้างสมองโดนลักพาตัวไปอะไรอย่างนี้ยังพอว่า แต่อันนี้ก็คือ เราคุยกันนอก role เราคุยกันนอก role ในดิสเลยค่ะในดิสกาคุเซนเลยค่ะแล้วทีนี้ เขาก็พูดต่างๆนานาแบบ แล้วตอนนั้นประจวบเหมาะกับที่ว่ามันเข้าซีซั่น2ก็คือซีซั่นต่างโลก ตอนนั้นก็คือโรสเครียดมากว่าแบบ โรสจะทำยังไงแล้วโรสจะเอาใครเข้ามาได้อีกไหมตอนนั้นคือมันมีปัญหาหลายอย่างแบบถาโถมเข้ามา ทั้งแอดมินทั้งโรสแล้วก็ทั้งคนในกาคุเซนก็ พากันปวดหัวพากันแบบเหนื่อยล้ามาก แล้ว กว่าจะหา map กว่าจะหาอะไรนู่นนี่นั่นคือทั้งแอดมินทั้งผู้พัฒนา แล้วก็ทั้งตัวโรสเองก็พากันปวดหัวพากัน แบบ ท้อไปหมดอะแล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบเข้ามาหลายๆอย่างเช่น ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่คนในสกายบลูเขาส่งเอกสารเรียกว่าเอกสารได้หรือเปล่าไม่รู้อะเดี๋ยวโรสจะเอาขึ้นให้ดูแล้วกัน ใช่เอกสารแบบนี้แหละ คือ เขาเขียนมาในคำที่ว่า ขอโทษนะคะที่ส่งคนไปสอดแนมหรือว่าไปป่วนในเซิร์ฟของคุณอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้คำ เขาก็แบบส่งเหมือนจดหมายขอโทษมาค่ะแต่ว่า ไอ้คำข้างล่างอ่ะเขาเขียน ประมาณว่า เหมือนจะโทษว่าพวกเราก็ส่งคนของเราอ่ะไป สอดแนมที่พวกเขาเหมือนกันทั้งที่ทางกาคุเซนกำลังยุ่งกำลังวุ่นกันอยู่อ่ะจะเอาเวลาไหนไปป่วนเซิร์ฟคนอื่นใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันป่วนมันยุ่งมันเหยิงกันไปหมดอ่ะเอาเวลาไหนก่อนไปแบบ เพราะว่าตอนนั้นกาคุเซนอ่ะ ตอนช่วงจะเข้าซีซั่น1อ่ะมันก็มี ครูอาจารย์อ่ะแค่2คนแค่2คนเลย เป็นผู้หญิงแค่2คนแล้วก็มีผอ.ก็คือผู้พัฒนาคนเดียวแล้ว พวกนักเรียนอ่ะก็เริ่มหายกันไปอ่ะมันไม่ได้ออกกันหรอกมันหายกันอ่ะ หายกันไปจนซีซั่น2ก็คือแบบตามกลับมาได้แค่ พอ ตามกลับมาได้แค่ประมาณ4คน5คนอ่ะแค่นั้นเลยพวกที่แบบพร้อมที่จะเล่นโลจริงๆแล้วจากนั้นก็คือ ตอนนั้นคือแบบโรสด้วยความที่โรสแบบปวดหัวแล้วแบบท้อมากท้อทุกอย่างเลยอะ โรสแบบ พูดเลยนะว่า ใครที่เป็นสายสืบของสกายบลูอะ ออกไปตอนนี้ก็ทันนะอย่าให้โรส ต้องแบบ อย่าให้โรสต้องวีนต้องให้โรสทำอย่างนู้นอย่างนี้คือตอนนั้นทุกคนที่เป็นเด็กใหม่ที่แบบบางคนรู้เรื่องบางคนมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ ก็ต่างกลัวโรสกันไปใช่มันเริ่มกลัวโรสกันตั้งแต่วันนั้นเลยตั้งแต่วันแรกที่คนนั้นเข้ามา คือแบบ ตอนนั้นโรสไม่สามารถแบบสร้างสัมพันธ์ไมตรี ความดีความชอบครั้งแรกให้กับพวก คนที่เข้ามากาคุเซนตอนซีซั่น2ได้ คือตอนนั้นมีแต่คนกลัวโรสเลย ตอนนั้นโรสถามว่าโรสสนไหมโรสก็ไม่ได้สนอะไรหรอก โรสสนแค่ว่าแบบใครมันยังจะมาสอดแนมอะไรอีกไหม แล้วจากนั้นแบบ จาก ที่โรส ช่วยดูแลกาคุเซนโรสแบบช่วยสืบช่วยนู่นช่วยนี่อะไรเงี้ย โรสก็กลายเป็นว่าจากช่วยกาคุเซนจากช่วยสืบกาคุเซนกลายเป็นว่าโรสใช้อำนาจในความจริงโรสก็ไม่ได้มีอำนาจหรอกแต่โรสมีอำนาจในสิ่งที่โรสมีในตอนนั้นก็คือเป็น เรียกง่ายๆว่าเป็นลูกแล้วก็เป็นน้องของแอดมินอะไรประมาณนี้เป็นลูกของผู้พัฒนาเกมแล้วก็เป็นน้องของแอดมินในเซิร์ฟ โรสก็ใช้ในสิ่งตรงนั้น แล้วทีนี้ ก็ โรสก็ไปเจอคนคนหนึ่งที่มาจาก My Friend เหมือนกันก็คือไอ้สกายบัวแหละที่เคยเป็นชื่อที่เปลี่ยนชื่อเป็น My Friend ตอนเนี้ย ก็ ตอนนั้นคือ เหมือนเขาจิกกัดกับโรสตั้งแต่วันแรกที่มา เขาเป็นผู้ชายแต่เขาน่าจะเป็นตุ๊ดแหละมั้ง โรสไม่รู้ว่าโรสตีกับตุ๊ดหรือโรสตีกับผู้ชายตอนนั้นคือแบบโรสงงไปหมดเลย โรสก็แบบโรสไม่ชอบหน้าเขาตั้งแต่วันแรกอะแล้วทีนี้ โรสก็เลย พยายามเอาเขาออกจากเซิร์ฟพยายาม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 มากอะ จนแบบมีวันหนึ่งอะโรสมีแฟนใน Discord ก็ถ้าใคร ดู TikTok ของโรสก็น่าจะเห็นนะว่าใคร แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรกันแล้วค่ะก็คือต่างฝ่ายต่างอยู่ เขาอยู่กับคุเซนโรสย้ายออกมาอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ ก็ ตอนนั้นเขาเหมือนแบบเขาต้องเล่น role ด้วยกันแล้วโรสเหมือนแบบเกิดโทสะแห่งความหึงขึ้นมา โรสก็เลยทำการที่ว่าแบบ ให้แบบ พยายามให้ คนของโรสอะ ห้ามไปยุ่งกับเขาแล้วทีนี้ แฟนของโรสอะ ที่อยู่ใน role เป็นพ่อบ้านของฝั่งเผ่ามนุษย์แล้วโรสตอนนั้นโรสรับบทเป็นองค์หญิงของเผ่าจอมาร โรสก็เลยแบบด้วยความตอนนั้นก็เป็นคู่รักกันแล้วแหละเป็นคู่รักใน role แล้วก็เป็นคู่รักในนอก role ด้วย ก็เลย พูดกันว่าแบบโรสก็เลยบอกเขาไปว่าแบบเหมือนโรสสั่งเขาอะโรสสั่งเขาเลยก็ว่าได้อะโรสสั่งเขาว่าแบบ อย่าไปยุ่งกับคนคนนั้นอีกได้ไหมถ้ามี role เล่นด้วยกันอะก็หนีออกมาเลยแล้วก็บอกเขาว่าไม่อยากเล่น role ด้วยอะไรอย่างนี้แล้ว เหมือนคนของโรสอะเขาก็บอกว่ามันทำอย่างนั้นไปไม่ได้หรอก อะไรอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าคุณไม่ใช่เจ้าของชีวิตผมตอนนั้นคือโรสแบบ วีนแตกไม่รู้ว่าโรสวีนแตกไปทำไมทั้งๆที่โรสก็ไม่ใช่เจ้าของชีวิตเขาอะ ตอนนั้นทำไมคิดไม่ได้วะใช่ไหมเหอะ ก็ พอทีนี้ด้วยความที่แบบพวกเขาสองคนอยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนแบบลืมโรสอะ โรสก็เลยทำการที่ว่าทำเหี้ยใส่เขาเลย โรสบอกเลิกเขาแล้วทีนี้ก็แบบต่างฝ่ายต่างอยู่แล้วทีนี้ โรสก็เลยนึกคำหนึ่งที่พวก แอดมินเคยบอกโรสได้ว่าถ้าจะเอาออกก็เอาออกแค่ไอคนรักของเองอะแหละแค่นั้น แต่ห้ามเอาคนที่เล่น role พิเศษก็คือ ไอคนที่โรสเกลียดเขาเล่น role พิเศษเป็นราชา เผ่ามนุษย์ และทีนี้ ด้วยความที่แบบโรสตอนนั้นโรสพยายามขั้นสุดอะเพื่อที่จะเอาเขาสองคนออกอะโรสก็เลยแบบ ทำเร็วทำหลายๆอย่างอะ ก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าแบบทุกคนในดิส โลกาคุเซนอะ ต้องมัน นั่งคุยกับโรสคนที่เขามียศคนที่เขาแบบ เป็นแอดมินผู้พัฒนาหรือว่าแบบคนที่เขามีเอี่ยวกับโรสอะเขาต้องมานั่งคุยทุกคนเลยมานั่งคุยกับโรส ถามว่าตอนนั้นโรสรู้สึกอะไรไหมโรสไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือทุกคนน่าจะเกลียดโรสไปหมดแล้วแหละ ใช่ทั้งในสังกัดแอมวาเรียแล้วก็ใน เซิร์ฟกาคุเซนด้วย ตอนนี้น่าจะเกลียดโรสไปกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ทีนี้โรสก็เลยโดนเตะออกมาจาก ดิสกาคุเซนแล้วก็โดนเตะออกจากเซิร์ฟกาคุเซนด้วย แล้วทีนี้โรสก็พอเช้าวันต่อมาก็คือ โรสหาที่อยู่ใหม่ได้เลย หาที่อยู่ใหม่เร็วโพด ก็คือที่อยู่ใหม่ของโรสก็คือแอมวาเรียค่ะก็มันเข้าสู่ซีซั่น3ของแอมวาเรียแล้วแล้วโรสก็ไปเล่นเป็นตัวละครพิเศษของเขาแต่ว่าโรสโผล่ไปแค่เสียง โรสยังไม่ทันเข้าไปในเซิร์ฟเขาเพราะว่าตอนนั้นมันมีปัญหาที่ว่า โรสไม่สามารถเข้าเซิร์ฟของแอมวาเรียไปเล่น role กับพวกเขาได้แล้วทีนี้ เหมือนตอนนั้นอ่ะโรสแบบ เย็นชาจากกาคุเซนมาแล้วทีนี้แบบ มันมีหลายๆคนอ่ะพยายามช่วยโรสพยายามแบบ เอาง่ายๆเขาพยายามทำให้โรสมีความสุขที่สุดพยายามทำให้โรสแบบรู้สึกไม่แตกแยก แต่ตอนนั้นคือโรสไม่สนใจอ่ะ แล้วทีนี้โรสก็เหมือนแบบเข้าไป วีนแตกใน ห้องเด็กปี1ห้อง2ก็คือห้องที่ โรสได้เล่น role ก็คือห้องนั้นเลยแล้วทีเนี้ย เหมือนโรสไปวีนแตกแล้วทีนี้แอดมินเขาก็เรียกมาคุยกันแล้วเหมือนแอดมินคนนึงอ่ะเขาพูดว่าแบบ ถ้าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้คุณก็ไม่ควรจะอยู่คุณก็ออกไปสิถ้าคุณอยากออกจริงๆอะไรเงี้ย นี่ก็ไม่ได้พูดอะไร นี่ก็แค่พูดว่าค่ะแค่นั้น แล้วจากนั้น เขาก็ ออกจากเซิร์ฟออกจากดิสกันไปแล้วก็ทิ้งโรสให้นั่งอยู่คนเดียวแล้วโรสก็ย้ายไปอยู่ห้องข้างล่าง แล้วทีนี้เหมือนแอดมินคนนั้น เขาก็ เข้ามาขอโทษโรสแล้วเขาก็ออกไปว่าแบบขอโทษนะที่พูดอะไรรุนแรงออกไปก็ ดูแลตัวเองละกันคนอื่นเขาเป็นห่วงคือ ความเป็นห่วงของทุกคนคือมันเยอะมากอะ เยอะแบบเยอะสัสๆอะ โรสก็เลยแบบ รู้สึกว่าแบบทำไมคนในแอมบาเรียมันดูใส่ใจโรสเยอะกันจังและทีนี้ ด้วยความที่โรสรู้สึกเย็นชากับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยอะ และทีนี้โรสก็เลยแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเป็นแฟน อะเป็นแฟนของผู้พัฒนาก็คือเจ้าของเซิร์ฟ เขาก็แบบเข้ามาตีซี้เข้ามาคุยด้วยว่าแบบคุณโรสเป็นไงเล่น role มันดีไหมโรสก็เลยบอกว่าไม่ได้เล่น role เลยค่ะแค่ โผล่ไปแค่เสียงแค่นั้น แล้วเขาบอกว่าคุณโรสเคยไปเจอแบบเรื่องระยะอะไรร้ายๆหรือว่าไปทำอะไรกับใครร้ายๆมาไหมโรสก็ไม่ได้เล่าอะไรให้เขาฟัง โรสแค่พูดว่าโรสควบคุมตัวเองไม่ได้แค่นั้นเขาก็เข้าใจแล้วเขาบอกว่าอยากจะมาเป็นเพื่อนกับโรสโรสก็เลยบอกว่าไม่จำเป็นโรสอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ แล้วพอโรสเป็นอย่างนั้นนานๆเข้านานๆเข้าก็มีคนพยายามแบบมีความพยายามกันสูงอะคนในแอมเรีย เขาพยายามช่วยโรสพยายามแบบดึงโรสออกมาจาก safe zone ที่แบบเลวร้ายขนาดนั้นอะ เพื่อที่จะทำให้โรสมีความสุขที่สุดอะ เพื่อที่ว่าแบบทุกคนจะได้ happy โรสจะได้ happy คนในเซิร์ฟจะได้ happy อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้เป็นตามแผนของพวกเขาเลยโรส ถามว่าโรสเคยมีช่วงที่ กลับมาแบบอารมณ์สดใสหรือว่าแบบบ้าๆบอๆไหมก็เคยมีอารมณ์กลับมาอยู่ตอนอยู่แอมเรียแหละ แต่มันเป็นอารมณ์แค่2วันอะ2วันแค่นั้นเองแล้วโรสก็กลับไปวีน เอาง่ายโรสอยู่แอมเรียได้แค่4อาทิตย์เอ้ยไม่ถึง4อาทิตย์4ประมาณ3อาทิตย์ได้มั้ง แล้วโรสก็ออกมาจากแอมเรียเพราะว่าตอนนั้นโรสเหมือนไปตีกับคนในห้องเดียวกันกับโรสอีกแหละ แบบตอนนั้นโรสใช้ถ้อยคำที่เรียกง่ายๆว่าแบบไม่สนโลกแล้วก็ แบบ ยืนการใหญ่อะอะไรเงี้ยเหมือนแบบใช้อำนาจเยอะมากอะไรอย่างนี้ ก็เลยทำให้โรสแบบ กลายเป็นคนที่ว่าแบบกลายเป็นคนที่แบบดูเลวร้ายในสายตาหลายๆคนไปเลย ทีนี้ และทีเนี้ยโรสก็เลย พิมพ์ไปบอก คุณแอดมินก็คือผู้พัฒนาเจ้าของเซิร์ฟอีกคนหนึ่งอ่ะ ก็เลยพิมพ์ไปในถ้อยคำที่ว่าแบบ ทำแบบนี้ได้สักทีนะอยากทำมาตั้งนานแล้วนี่ทำไมถึงไม่ทำตั้งแต่แรกล่ะแล้วโรสก็เลยเดินออกมาจากแอมเรียตั้งแต่วันนั้นเลย จะว่าไงดีแล้วก็เรื่องสำคัญของโรสที่โรสจะมาบอกทุกคนในวันนี้นะคะ ก็ จะเกี่ยวกับ ก็เรื่องวันนี้ที่โรสจะมาบอกจริงๆก็คือ โรส จะ หยุดเล่นโล Minecraft ก็คือ หยุดเล่นโล Minecraft ยังไงก็จะ เลิกหาที่เล่น Minecraft แล้วก็เลิกเล่นโลสวมบทบาท แล้วก็เข้าหาผู้คนไปก่อนสัก 3 เดือนไม่ก็สักพัก เพื่อที่ว่าแบบจะได้ไปแบบ ทบทวนสิ่งที่ตัวเองผ่านมา แล้วก็ ทบทวนในสิ่งที่ตัวเองเคยทำกับคนอื่นไว้อะไรอย่างนี้ ก็ โรสจะกลับไปทบทวนตัวเอง กลับไปแบบ คิดบทเรียนให้ตัวเองว่าแบบที่ผ่านมาโรสทำอะไรกับใครไปบ้าง ก็ นั่นแหละค่ะ วันนี้โรสอาจจะพูดยาวนิดนึง คลิปอาจจะยาวแล้วแหละ เพราะฉะนั้น โรสขอตัวก่อนนะคะ ขอไปพักโลก่อนนะ ก็ถ้าใครอยากจะติดตามโรสอีกก็ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไว้เลยนะคะ โรสจะลงคลิปบ่อยๆ เพื่อที่ว่าช่องจะได้ไม่เงียบนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบา ย
I know you're wondering why, because you're able to be just you and me within these walls. But when we go outside, you're gonna wake up and see that it was hopeless after all. No one can rewrite the stars. How can you say you'll be mine? Everything keeps us apart, and I'm not the one you were meant to find. It's not up to you, it's not up to me. When everyone tells us what we can be.